รออุ้ย
อุ้ยอุ้ย
โห
พี่กับ
ไม่
เร็ว มาแวว
Sony Computer Entertainment นี่
เสียงนี้แม่งได้นะคุ้นเคยเลย
คุ้นเคยเลยสมัยก่อนนี่ถ้าเสียงนี้ขึ้นมาแล้วไม่โหลดก็ถอดแหวนออกมาเหมือนเดิม เรื่องปกติจำได้
พี่เกมอะไรเนี่ยพี่
Chocobo Racing ครับผม
อ๋อ
เป็นเกม PlayStation หนึ่ง รุ่นแรกๆเป็นเกมเหมือนเกมแข่งวิ่งเหมือนรถแข่ง
เดี๋ยว นี่ นี่พระเอก
ตัวเอกตัวเอก
พระเอกคือสีเหลือง
สีเหลือง ถามชื่ออะไรเขาชื่อโชโคโบนี่แหละ
อ่าแล้วตัวอื่นอ่ะ
ถาม ตัวอื่นไม่รู้ เดี๋ยวไปอ่านเอาในเกม
เออ
เป็นไงเป็นไง
เฮ้ยแต่มันก็ ภาพยังโอเคอยู่เลยนะ
ใช้ได้ใช้ได้ คือเล่นแล้วนึกถึงสมัยเด็กๆอ่ะแต่เด็กสมัยนี้ก็เล่นได้นะยังสนุกอยู่
อ่า นี่คือรออะไรเนี่ยพี่
ไม่อ๋อนั่นสิเอาไปเราไป กดตัวไหนสักตัวแหละ
อ่ะมาแล้ว
มาแล้ว สตาร์ทเกม
อะไรวะเนี่ย
โหลด previous save ไม่ไม่ไม่โหลดกด X
โนวะ โนโนไม่มีโหลด กลางปีปะกลางปีดิพี่กลางปีกลางปี
กลางปีเลยฮะ กลางปีสี่สนามเลยนะ
คืองานเล่นชนะแบบได้ถ้วยเนี่ยเหรอ
เออใช่เก็บแต้มเก็บแต้มได้ถ้วย
อ๋อ
One player mode
อ๋อ player
ชื่อโชโคโบตัวนี้นะครับผมตัวละครเอก ซ้ายชื่อกอบลิน ซ้ายมาอีกชื่อไวท์เมด
ไฟเมด
อันนี้ชื่ออะไรวะม็อก
แล้วคือไงแบบ
แบ็กเมจิเชียน
มันจะ พลังต่างกันเหรอ
นั่นน่ะสิเกมเก่าๆไม่แน่ใจ
พระเอกพระเอกไปก่อนพระเอกไปก่อน
เราเราเล่นพระเอกฮะ
พระเอกไปก่อน
ในชีวิตเกมเราก็พระเอกชีวิตจริงเราก็พระเอก
อะไรวะเนี่ย
เป็น skill เป็น skill ให้เลือก skill
มักคืออะไรมักอ่ะ
มาร์กน่าจะขโมยเป็นรูปขโมย
อ๋อ
ขโมยของขโมยอะไรพวกนี้ barrier ก็คือกดแล้วไม่โดนแน่เลย
เกาะ เฮ้ยเอานี่เดี๋ยวขโมยเดี๋ยวขโมยเอ้ยขโมยเดี๋ยวเออ
อ่ะขโมยอ่ะ ป่ะ
แรนดอมแรนดอมอันนี้คือสนามใช่ป่ะ
เราด้อมอย่างเดียวใช่สี่สนาม
โอเคไป อ๋อคือสี่สนาม
มา ใช่กลางปีอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
อ่าเหมือนเก็บแต้มภายในสี่สนาม
เริ่มที่โหลเลยพี่
โอ้
ไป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 
เอาเว้ยเอาเว้ย เก็บของก่อนละ
ทำอะไรได้นะ
นี้สายฟ้าน่าจะเป็นยิงสายฟ้านี่ไงถ้าถ้าดูจอข้างบนเนี่ยตัวผู้เล่นมันจะหมุนหมุนติ้วติ้ว
อ่า
แต่ว่ามันโดนเราแล้ว
อ๋อ
ไม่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 ชนเหรอ
แม่งโหดจังวะเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยตัว <laughs> ทำไมตัวเล็กอะพี่
โอ้ตัวเล็กโดน skill ไง
อ๋อฮะข้างหลังมันใช้ป่ะเหรอ
ใช่โอ้
โห
โอ้สองทีขโมยนี่ใช้ skill ขโมยไม่
โอ้โอ้ย โว้ยมาเนี่ย อ๋อนี่คือใช้ขโมยเหรอ
ไม่เลย ใช่ใช้ขโมยเอาของมาทำให้คนอื่นตัวเล็กลง
อ๋อ ไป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  อันเนี้ยอันเนี้ย
นี่น่าจะเป็นเหมือน skill ของดูมอ่ะแบบว่าเวลาวิตายเฮ้ยเฮ้ยอยากได้เฮ้ยอยากได้ขโมยขโมยขโมยมาอือหือ
เออเร็ว ขโมยมาไหมพี่ ขโมยระเบิดตัวเองอะนะ
ไม่ใช่หมายถึงเมื่อกี้ไอตัวที่มันจุกแดงๆอ่ะ
ขับดีๆโอ้
อ๋อนะ
โหจะบวยแล้วดิพี่
เฮ้ยเดี๋ยวเราไม่บ๊วยอยู่แล้ว
ยิงยิง
เดี๋ยวดีมันอันนี้มันต้องเล็ง
ยิง ยิง
นี่นี่เห็นว่าเห็นที่ตูดเห็นที่ตูดเป็ดปะ
ยิงยิง เออเออ
นี่
โอ้โหพี่น้อง
ขโมยขโมยที่ตูดเป็ดมาสวยเห็นว่าอันนี้มันแบบเป็นชาร์จมาแล้ว
เอ้ยเอ้ย อ๋ออ๋ออ๋อ
นี่ นี่
อ๋อ
ยิงงี้
คือถ้าชาร์จแล้วไม่ต้องไม่ต้องเลงก่อนเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่มันเหมือนว่ามันจะเป็นแบบลูกไฟแล้ววิ่งเข้าไปหา
เฮ้ยที่สองที่สองที่สอง
เดี๋ยวรอขโมย ได้สายฟ้าได้สายฟ้าอีกรอบไปเอาสายฟ้า
หาที่หนึ่งดิพี่ สายฟ้าสายฟ้า
เอาเว้ย
แล้วไงกดได้เลยปะ
กดเปี้ยง ไม่เกิดอะไรขึ้นวะ
คืออะไรวะพี่
ไม่รู้ แปลก
โอ้ที่สอง
เฮ้ยเราก็เปิด
และนี่คือแพ้เลยปะ
ยังยังเราต้องมีอีกสามสนามไงเก็บคะแนนเนี่ยที่สองได้หกแต้มเห็นไหม
อ๋อ อ่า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 
ไป มีอีกสาม
<laughs> ไม่ปัญญาได้อยู่นะ เดี๋ยวอยู่
คราวนี้เฮ้ยแต่ skill ขโมยก็มันดีนะเออขโมยของมัน
อ่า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  อ๋อแต่มันก็จะไม่ได้ท่าอื่นๆใช่ไหม
ใช่ใช่มันเลือกได้ skill เดียว
บังแม่งดิบังแม่งดิ
บางบางทางนะ
เออ
ไม่มีกระจกหลังว่ะ
เลี้ยวเลี้ยว อ๋อถ้าถ้าไอ้ question mark คือ random
ใช่
พี่พี่พี่กำแพงใจเย็น
พยายามนี่นี่ที่หมาแล้วเว้ย
เออเออเออ ไปดิ เออ เออเลี้ยวให้ได้อย่างเงี้ยพี่
ขโมยก่อนขโมย
โอกาสชนะมีสูง
ให้มันตัวเล็กไปก่อน
โอ้พี่ที่โลไปเร็ว
ไปอยู่ นี่
เออเออเออไป
ที่สามนะ
สามแล้วสามแล้ว
อ๋อเมื่อกี้สายฟ้าน่าจะแบบว่าเหมือนยิงคนข้างหน้าเหมือนกันนะ
อ๋อ
เนี่ยเห็นปะ
อ่าอ่าอ่าแต่ไม่โดนใช่ไหม
เราโดนแล้ว ใช่เนี่ยเราโดน skill เห็นปะที่เป็นหัวกะโหลก
เออ ไอพี่ก็ไปอยู่ข้างมันดิจะได้บึ้มพร้อมมัน
ไม่เอาคนอื่นบึ้มมาด้วย
เออบึ้มคนเดียว
นี่ เป็นไงเฮ้ยไม่คนอื่นก็โดนอืม
อ๋อโดนโอ๊ย โอ้ยกำแพงนี่จูบจังเลย
เฮ้ยเราต้อง
ขวา
เราต้องเน้นความเร็วหน่อยแล้ว
พี่บวยแล้วเนี่ย
พยายามเลย
เอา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  อะไรวะโอ๊ยมีสองอย่างมีสองอย่าง
นี่ไงนี่ไง
เออนั่นแหละแซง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 
แซงแล้วแซงแล้ว
เฮ้ยที่หนึ่ง
นี่
ไม่ต้องตะโกนพี่อย่าไปวิ่งบนหญ้าดิความเร็วตก
เอา
ถนนก็มี
พยายาม โอ้โหกินยากแล้ว
เออเออไปไปเร็วเร็ว เออสวย
ผ่า อือผ่าขโมย เอาได้ลูกไฟเดี๋ยวเราเก็บไว้
เอ้ยเอ้ยเก็บเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเราที่หนึ่งอยู่ เฮ้ย
เก็บลูกไฟอีก
ไฟไฟไฟ ไอ้นำโด่งเลยพี่ตอนเนี้ยเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
เอาเว้ย เอาเว้ย
รอบอะไรเนี่ยเฮ้ยรอบสุดท้ายแล้วนี่
เอาสุดท้ายแล้วเอาเว้ย
ไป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 เออ
ฮึบฮึบเก็บไว้นี่เก็บนี่ไปแล้ว
เออเออ
เอามา เออที่หนึ่ง
อันนี้คือ
เป็นไง
อ๋อเราก็ต้องรอรอจนจบใช่ไหม
ใช่
เก็บไปเรื่อยอ้าวเว้ยโชโกโบเฮ้ยไอ้นี่แต้มเท่าเราเลยพี่ไอที่สองอ่ะ
เก็บไปเรื่อย เอาเว้ย อะไรเนี่ย เอ้ยแต่เราขึ้นที่หนึ่ง
เฮ้ยเฮียดูที่หกดิสุดแต้ม
ไอเป็ดไง
เฮียเป็ด
ไอเป็ดไงไม่สนใจสนใจแต่ของกิน อ่าสตาร์ทที่หนึ่ง
ด่าอะไรวะเนี่ย
โอ้ไม่รู้อ่ะไม่เคยเล่นเหมือนกัน
ไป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  เอาเพชรจะมาว่ะ
เอานี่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 
อะไรอ่ะเนี่ยอะไร
อันนี้แบบว่าที่มันเป็นสายฟ้ายิงหลายคน
อ๋อ โอ้อ๋อยี่สายฟ้าโหดอ่ะ
โหด
แต่นั่นน่ะรถแรงพี่ไอตัวหน้า
ไม่มันเลือก skill
อ๋อ
เลือก skill ไงของเราเป็น skill ขโมยใช่ไหมล่ะ
เอ้ยเอ้ยโหพี่พี่อย่าชนกำแพงพี่ ตายตายยิง
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะ
ทุบ
กะจะรออุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้โห
โอ้โหโดนอะไรวะเนี่ยโอ้โหงานเข้า
โอ้โห
โอ้โห
พี่กำแพงโอ้โหไถไถทุกกำแพง
โอ้โห โอ้โหด่านนี้แม่งฮาโอ้
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห ไม่ไหว
ปีกข้างแตกหมดแล้วพี่ไปมาแล้วที่ห้า
เก็บนี่
ไปไปไป พี่อย่าวิ่งบนหญ้าดิโอ้โห
ยิงโดนไหมเอ้า โอ้มีซ่อมรถไหม
พี่วิ่งบนหญ้า
เฮ้ยแต่เมื่อกี้ตกอันนั้นไปมีซ่อมรถด้วย
อ๋อตก อ๋ออ๋ออ๋อ
เอานี่ไปก่อนเลย
สวย
เฮ้ย
ซ้ายซ้ายหักดีๆเออ เน้นวงใน
นี่นี่เอ้ยต้องเก็บสายฟ้าสองลูกเว้ย
แล้วทำไม
โคตรแรงเลยมันยิงเหมือนซีอุดอะแต่ว่ายิงแค่ตัวข้างหน้า
อ๋ออ๋ออ๋อ
เหมือน
พี่เดี๋ยวดีๆก่อนดูทางก่อน
อือหือ
นี่ไง สองลูกใช่ไหมเนี่ย
ใช่ถูก
ทำไมคนอื่นไม่โดนวะ
อื
สวย
ม
เชี่ยโค้งนี่แม่งเอามาหิดว่ะ เออเออนี่เออพี่เออ
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
ขับให้ได้อย่างนี้เอาชนอะไรวะเนี่ยโอ้โห
เอา เฮ้ยไม่เป็นไรเว้ยเริ่มเริ่มแล้วเริ่ม
ที่ที่สี่ไอ้ที่เมื่อกี้ที่หนึ่งพร้อมเราใครวะพี่
คุ้นชินแล้ว เอานี่ไปก่อน เดี๋ยวเพิ่งชวนคุย
เฮ้ย
นี่ไง
เอออย่าขับบนหญ้าอย่าขับบนหญ้า
นี่ไง เออ
พี่เดี๋ยวโต๊ะเดี๋ยวโต๊ะ
อันนี้รอบสุดท้ายใช่ไหม
เออไอ้ที่สองอยู่ไป ซ้ายซ้ายวงในวงในวงใน
ไม่ ผ่าไม่โดนมัน
วงในวงในเน้นวงในเออ
วงในวงใน อุ้ย
โอ้ยโอ้ย รอเก็บยานรอเก็บยาน มึงคงเนียนกึบบอกเลยช็อตนี้เอ้ยเอ้ย
โอ้ ยแหมชมไม่ได้เลย ชมไม่ได้เลยชมเป็นเป๋
ขวาซ้าย สวย
อุ
โอ้
ย้
ยเอาเอาเอา
เอาถอยหลังไงเนี่ย
ไปไปหมุนมาก่อนพี่เอาตายหา
เอาเว้ย เอาเว้ยเอาเว้ย
เฮ้ยที่ที่สี่อะพี่ โอ้โหพี่กำแพงพังหมดแล้วเนี่ยโอ้โห
เอาเว้ยเอาใหม่เอาใหม่
ที่สี่อะพี่ ที่สี่อยู่ที่สามทันปะ โค้งดีๆโค้งดีๆเออ
อือไม่ทัน
ไม่ติดไอ้ตรงกำแพงนั้นน่ะโคตรนานอ่ะ
โคตรมึงเออมันถอยหลังไม่ได้
ถอยหลังไม่ได้ เฮ้ยตา อ๋อตามอยู่ ไอ้ที่หนึ่งเมื่อกี้อ้าวที่สอง
เอ้ยที่สองอยู่เฮ้ยได้
เฮ้ยหนามสุดหนามสุดท้ายปะ
ด่านสุดท้ายด่านสุดท้าย
ไอ้ไอ้เป็ดแม่งศูนย์แต้ม
ถอยหลังไม่ได้มันต้องแบบวนวนวน
อ่าอ่าอ่า เอาน้อย
นะ
ไป
ด่านนี้ไม่น่ามีปัญหานะ
เก็บของเก็บของ เออ เออ เฮ้ยเฮ้ย
อ่าให้มันตัวเล็กไป
อ๋อตัวเล็ก เอาแล้วเอาแล้ว
ไอ้ด่านนี้ไม่น่ามีปัญหามั้ง
ทำไมง่ายเหรอ
น่าจะคุ้นชินอยู่ไง
อ๋อ
นี่ขโมยก่อน
คุณคุณตั้งแต่เด็กเลยนะ
สามอัน
เฮ้ย
ไม่ล่วงกันไปหมดเด้ล่วงกันไปหมดดิเป็นไง
เดาดูทางก่อน ไปโค้งโหพี่โค้งวงในหน่อยเดี๋ยวพี่
ได้ได้เอามา
เออเออ ได้ไม่เสียเวลา เลี้ยวเออ
โอ้โหชนไปหน่อยเอาปากเอาปากจุบหน้า
เออ ปากแตกปากแตกปากแตก
ปากจุบหน้า หาขโมยของก่อน
อะไรวะเนี่ย speed speed สวย
เอาเว้ย อุ้ยอุ้ย
เออเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
เอาโดนเคาะตัวเล็ก
ขวาขวา ขวาเออ เฮ้ยพี่มันตามมาแล้วนะมันจะแซงแล้วนะ นี่ไง
นี่จะแซงเอานี่ไปก่อน
เออไปไปโอ้โหชิวชิว
นี่หมุน
เออเก็บ
เอาเว้ยเอาเว้ย
เลี้ยวไปเลี้ยวไป
อื
วงใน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 เออ
ม
ลอสซี่ลอสซี่ลอสซี่
วงใน รัสเซีย
ลอสซี่
ขโมยมาอีก เอาเว้ยมีใครแซงตาย
โห
ยิงกระจาย
อย่างนี้แม่งนำห่างเลยเหรอพี่
นะบอกแล้วชิว
อันนี้คืออะไรบาเรีย
บาเรียบาเรียใคร skill ใส่เรามาตอนนี้เราไม่โดน
อ๋อ ไปไปไปอย่าประมาทโอ้โห
ผงนะโอ้โหโดนปากเยอะ
พี่โค้งแบบมันเนียนๆหน่อยดิเออแบบเนี้ย
อ่าขโมยของก็เอ้ย
เออ เนียนๆหน่อยเนียนๆหน่อยไฟไฟไฟไม่เอาอ่ะ
เอานี่เอานี่ไฟมันครบสามแล้ว
อ๋อพี่ไปไหนเนี่ย
เอา กดผิด
โอ้โห
โห โหไฟครบสามแม่งไอ้นี่ด้วยเว้ยแบบวิ่งตามเออเออแม่งเจ๋งว่ะ
อ๋ออ๋อรอบรอบวงเลยเหรอ เฮีย
ขโมยมาก่อน
อะไรอ่ะ
เรามา test skill ด้วย
เออ อันนี้อะไร
อันนี้เหมือนพื้นน้ำแข็ง
เก็บเก็บยัดเก็บยัดเออเอ้าไม่เอาอ่ะ
มันมีพื้นน้ำแข็งอยู่ไง
อ๋อ
มันวาง bug ไว้ให้เราดูข้างหลังแม่งตามมาแล้ว
เฮ้ยพี่มีคนตามมาตัวหนึ่งว่ะ
แม่งตามตูดเรามาแล้วว่ะดูจาก map
พี่ขับช้านอตนอตแบบเร็วๆหน่อย
อืม เอาเว้ย ไม่กลัวแล้วคันนี้มาแน่ตุ๊
ระวังน้ำแข็งไม่ได้เหรอ
อือหือ ไม่ได้มันต้องใช้ทีละอันไงอันนี้เขียวมันอยู่นั้นนะ
โอ้ยพี่แม่งติดแล้วนั้นน่ะ ดูแบบเล็กดิ
เห็นแล้วเห็นแล้วกดดันยังวะ
เฮ้ยพี่ขับเร็วๆหน่อยโอ้โหแบกอะไรอยู่นั่นน่ะ วงนึงเออเออ
อ่า
โค้งให้มันเนียนๆอย่างเงี้ยพี่
ใช้ของไปเลยไม่แน่หมุนมาขโมยต่อ
เออ เออเออ ไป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 
ไป อุ้ย
เฮ้ย <laughs> เรียบร้
โอ้โหโดนยิง
อยมันมาแล้ว
ได้อยู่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  ได้อยู่เว้ยที่หนึ่งโอ้โห
เร็ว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 โอ้โอ้ยตาย
ไม่มีบาเรียด้วย
เร็วห้าสี่ หืมแพ้ปะเนี่ย
ยังยัง ขโมยก่อน
ไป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 พี่มันจะแซงแล้วอยู่ข้างหลังเข้าใจเร็ว
มา ไม่
เร็ว เออ
โอ้โหที่หนึ่ง
อันนี้คือแชมป์เลยปะ
แชมป์เดี๋ยวดูรับถ้วย
<laughs>
อ่าดูแต้มดูแต้มที่หนึ่ง
นี่ไง อู้ชนะแต้มเดียว
เฉียดฉิวเฉียดฉิว
Great job!
นิดหน่อยนิดหน่อย
Congratulations!
เฮ้ยแต่ถือว่าโอเคเป็นไง
เออเออเออได้อยู่แล้ว
เกมเกมเก่าเราเราก็ยังเซียนอยู่อันเนี้ย
นี่ไง อันนี้คือภาพพี่เลยป่ะ
ถูกต้องเลยนะโบกธง
<laughs> น่ารักเลยเชียว
อ่า
เหมาะกับหน้าตาเลยเชียวอันนี้คือคนขับเหรอ
ที่หนึ่งเอ้ ยเป็นไง อืมอันนั้นก็เมื่อกี้กรรมการ
อ๋อ
เอ้ย
เออ
โบกธงเลยนะ
เจอเป็ดเหลือง
ที่หนึ่ง
แล้วงานแบบรับแชมป์แบบเนี้ย
รับถ้วยรับถ้วยนี่ เป็นไงที่หนึ่งเฮ้ย
เออ
เป็นไงล่ะ
ไอไอที่สองมันก็เก่งนะ
แต่ที่สองมันใช้ได้ นะ
แม่งแต้มเดียวอ่ะชนะแค่แต้มเดียวอ่ะ
แต้มเดียว
ด้วยเป็ดเดี๋ยวพี่
เขาเรียกเฉือดเฉือน
ไอแชปบี้อะไรพี่
เคยจำที่โดมินิกทอเรโต้พูดได้เปล่า
อะไรพี่
จะวิเดียวหรือเสี้ยววิชนะก็คือชนะเฮ้ย
เฮ้ย ดูหนังเยอะเราอ่ะ ไอ้นี่มันก็ชื่อโชโกโบนะไอแชปปี้แหละ
เราเป็นชับบี้อ่ะเป็นชับบี้โชโกบุ
เออสูตรแต้มมึงไม่ต้องมึงไม่ต้องแข่งรถหรอกทำอย่างอื่น
อ๋อ แน่นอนอ่ะ เฮ้ย
อันนี้คือจบแล้ว
Grand Prix Record has been broken โอ้โห
คืออะไร
ก็คือมันบอกว่าไอตัว record อะไรเนี้ยมันถูกทำลายสถิติแล้ว
เออ เอาของพี่ เหรอ
Do you want to save it on your memory card?
save ดิ save ดิ
Save นะ Yes.
save ดิ
Memory card slot ไหนอะ
หนึ่งหนึ่ง อ้าวไม่มีเมมอีกโอ้โห
<laughs>
เศร้าใจ
ไม่ได้ว่ะไป
อ๋อต้องออกแล้ว no no
return no
จบแล้ว
จบแล้วครับผม
สุดยอดพี่ ประเดิมสนาม